หมูสองตัว
<laughs> ลูกหมูอีกแล้ว
หมูสาม
นิทานตั้งหลายเรื่องเว้าเป็นอยู่เรื่องลูกหมู มักหลายลูกหมู3ตัว อ่ะ ไปจ้ะ กลับไปหาน้องกูเกิล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง Google Family Channel
Google Family ค่ะ วันนี้น้องกูเกิลที่มาไถนาตอนนั้นน้องกูเกิลไปสวน เอาหญ้าให้วัว
มาดูใครไถครับ
มาดูว่าทดไถนาอยู่นา
พ่อทอปมาไถ อยู่ตรงไร่ตรงลานตรงที่กว้างที่เคยเลี้ยงวัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็แห้งพอไถได้แล้ว <laughs> นอนนี่ <laughs> นอนตื่นใหม่แล้วก็ยังตื่นง่วงนอนอยู่เนาะ มาไถไว้ค่ะ ย่านพายุเข้าแล้วไถบ่ได้พ่อทอปก็สิมีงานไปเฮ็ดต่ออีก
มีหมาตัวใหม่นำ
โอ้ย หยัง
นั้น
ช่างมันลูกมา เอาก็เลยมานั่งเฝ้าพ่อ <laughs> มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ มานั่งเล่นซื่อๆ เดี๋ยวจะให้ดูพ่อทอปไถให้นะคะ ไปเลยค่ะ
อยู่ เจ็บตัน
โอ้ นู่นค่ะนู่น พ่อทอปไถอยู่ตรง ฝั่งนู่น แม่กับน้องกูเกิลก็นั่งรออยู่ใต้ร่มไม้นะคะ นี่บริเวณที่เราเคยเอางัวมาผูกมาเลี้ยงอยู่ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ย้ายงัวไปไว้สวนนะคะ เพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้น ฝนตก ดุค่ะ ทางมามันก็ยาก พอดีหญ้าอยู่ตรงนี้ก็ตัดไปหมดแล้ว เหลือแต่หญ้าเนเปียนั่นค่ะทางนู้น เลยเอางัวไปไว้สวน ทีนี้ก็เลยมาไถไว้เตรียมพื้นที่ไว้ยังบ่ทันรู้ดอกค่ะว่าสิปลูกอิหยัง เห็นมันแล้งๆลมๆมันแห้งพอไถได้ก็เลยบอกพ่อทอปมาไถ นั่นค่ะพ่อทอปกำลังไถอยู่ทางนู้น แม่แหม่มก็ กับน้องกูเกิลกับพ่อทอปก็ไปตัดหญ้าไว้ให้งัวไว้แล้วก็เลยออกมาหน้า ค่ะ เกิลอยากขับรถไถกับพ่อบ่ลูก
อยากคือไก่ อยาก อยากจะยา
แทนแทน มื้อนี้ <laughs> กูเกิลมีหยังสิเว้าให้ฟังบ่น้อมื้อนี้
เอามี
ฮะ ฮะ มีหยังครับ
อาหนูหมูตัว
<laughs> ลูกหมูอีกแล้ว
หมูสาม
นิทานตั้งหลายเรื่องบอกเป็นอยู่เรื่องลูกหมู มากหลายลูกหมูสามตัว
ลูกหมูเดี๋ยวด้วยไปสร้างบ้านเดี๋ยวที่
ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งสร้างบ้านอะไร
ฟาง
ฟางตัวที่สอง
ไม
ไม้ตัวที่สาม
้ อิฐ
อิฐ ไหนไหนสาม ไหนลูกยกดูหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ไหนสามไหนสาม สามนะอ๋อมีสาม
ต้นหมาป่า
บ้านฟางนี่
ต้นหมาป่า
เสร็จเร็วไหมครับ
เสร็จเร็ว
เสร็จเร็ว
บ้านไม้ก็เสร็จเร็วบ้านอิฐเสร็จช้ากว่าเพราะว่าบ้านมันใหญ่
อ๋อ แล้วหมาป่าไปเคาะบ้านไหนก่อน
บ้านฟาง
บ้านฟาง ลูกหมูทำยังไงลูกหมูตัวที่หนึ่งที่สร้างบ้านฟาง
โดนเป่าไปเลย
โอ้หมาป่าเป่าบ้านฟางกระจุยกระจายลูกหมูตัวที่หนึ่งวิ่งไปไหน
วิ่งไปบ้านไม้
อ๋อไปหาลูกหมูตัวที่สองที่สร้างบ้านด้วยไม้ ทำยังไงอีกหมาป่าฮะ
โดนเป่า โดนเป่า
เป่าอีกโอ
ต่อ้ไปลูกหมูบูตัว
ทั้งสองตัวไปไหนทีนี่
ไปบ้านอีก
ไปบ้านอิฐบ้านอิฐแข็งแรงไหม
แข็งแรง
แข็งแรง
เป่าแล้วไม่เป็นอะไรเมื่อยเลย
โอ้เมื่อยโอ้หมาป่าเมื่อยสลบหมดแรง ลูกหมูทั้งสามตัวอยู่ในบ้านไหนครับ
ตอนนี้บ้านอิฐ
อ๋ออยู่ในบ้านอิฐ
ต่อไปก็ทำบ้านไปอิฐทั้งหมดเลย
ทำบ้านอิฐแล้วเราทำยังไงวางแผนยังไงหมาป่าเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก
เป่าอย่างเดียว
หมาป่าต้องปีนขึ้นไปตรงไหนอะลูก
บ่องไฟแล้วลูกหมูสามตัวไป จุดหม้อต้มไว้
โอ้จุดไฟที่มันเป็นปล่องเหมือนบ้านฝรั่งมีปล่องไฟลงมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วหม้อเบอร์ก็บอกว่าร้อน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 
เอา โอ้พอหมาป่าตกลงมาตกใส่ไหน
โดนปิ้งย่างเลย โดนต้ม
ตกใส่น้ำ
โดนต้มเลย
ในน้ำร้อนโดนต้มกระทะนะครับหมาป่าเป็นยังไง
ลูกหมูสามตัวบอกโอ้ได้กินเนื้อหมูได้กินเนื้อหมาป่า
อ๋อ เนื้อหมาป่าเลยเหรอ หมาป่าตายไหม
ตายเล
อ๋อเพราะว่าหมาป่านิสัยดีไหมนี่
ย ไม่
ไม่ดีจะมากินลูกหมูลูกหมูสามตัวดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจนิทานเรื่องนี้จบยัง
จบแล้ว
โอ้วันนี้นิทานน้อง Google จบแล้วค่ะ <laughs> วันนั้นที่น้อง Google เคยเล่าตอนนั้นจบไหมไม่จบ
จบแล้วครับมีหมามาเดินผ่าน
วันนี้จบมาอ๋อ อันนั้น มันเป็นหมาน้องเบา หมาน้อง Google เบาเบาเบา เบามา เจ้าบ่าว เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูพ่อไถใกล้ๆก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ ไปเลยค่ะ หน้าทุ่งนี้เป็นหน้าดินเหนียวเลยค่ะ ถ้าฝนตกมาแห้งๆก็สิไถ ยากอยู่ค่ะกว่าสิแห้งกว่าสิหยัง ไถบ่ได้จังหวะก็เฮ็ดยากค่ะดินเป็นก้อน แต่ว่าถ้าไถได้ ถูกช่วง เตรียมดินได้ดีปลูกของก็งามงามค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไถตากดิน ให้ดินมันตากแดดไว้ ไถขึ้นไว้ ฝนลงมากะดินเปื่อยๆอีกจักหน้อย เราก็มาไถซ้ำอีก นี่นะคะ นี่นะคะ ไถขึ้นมาแล้วค่ะ กะบ่เหนียวหรอกค่ะ กำลังพอดี ไถได้พอดี ถ้าทิ้งไว้อีก ก็สิไถบ่ได้ค่ะ ฝนสิมา หญ้าก็สิขึ้นหลาย ไถก็สิบ่ค่อยเข้า ไถยากค่ะ เฮ็ดได้อยู่ก็สิเฮ็ดยาก คันทิ้งไว้โดน ดินเหนียว ดินเหนียวก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ดินดำ ดินดำดีอยู่จ้ะ อ่ะ ไปจ้ะ กลับไปหาน้องกูเกิลกัน น้องกูเกิลนั่งรออยู่ฮ่มไม้ ไปกันเลยจ้า นี่ก็มีแค่นี้แหละค่ะ
ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
แล้วก็กดกระดิ่ง กิ้ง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  เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะ
บ๊ายบาย อย่าลืมไปเลยอีกประมาณกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย